โอเค ไปเริ่มอันดับแรกเช็คน้ำมันเครื่องก่อน ดึงออกมา หาหูเห็นบ่ ดึงลงมาแล้วก็เช็ดรอบนึง เออเช็ด ดูใกล้ๆมา จับจับดีๆ ดึงขึ้นเออมันคือคือ นี่ให้เห็นไหมรถมันจะมีสอง สองขีดเห็นปะ ระดับน้ำมันเครื่องต้องอยู่ระหว่างขีดล่างกับขีดบนนี่มันอยู่ประมาณเอาเช็ดออกอีกแล้วก็จุ่มไหม เออเช็ดแล้วก็จุ่มเข้าไป จุ่มรู
เรื่องหูนี่ถนัด
เออ มานี้เดี๋ยวดูรูฝั่งนี้เออก้มเห็นไหมรู เออเดี๋ยวมันจะ แง่เข้าไปสุดๆ สุดไปสุดเราดึงออกมาเบิ้ง เอามือประคองน้ำ ปึ๊บ ดู ระดับน้ำมันเครื่องเห็นไหม
โอเคครับ
โอเคมาอยู่ระดับอันนี้น้ำมันเพิ่งเปลี่ยนมามันยังใสๆอยู่โอเคโอเคครับผมเสียบเข้าไป นี่แหละเบสิกอันดับแรกเลย เบื้องต้น น้ำมันเครื่อง เสียบเข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะมีอันนี้ ระดับน้ำในหม้อน้ำ อันนี้มันดูอันนี้ก็จะอยู่ระหว่างนี่ นี่ แต่ว่ามันดูไม่เห็นแล้วแต่ว่าเปิดดูแล้วล่ะไม่เป็นไรคร่าวๆไปโอเคสตาร์ทเครื่องเลยครับ
เอาขึ้นได้ไหม
เออ อ่ะอยากขึ้นขึ้นมา
แม่ไปไหนแล้วอ่ะ
โอเค รถ จอดสาม สามวันสี่วันเดี๋ยวเปิดขึ้นเดี๋ยวเพิ่งสตาร์ทนะเปิดขึ้นให้ไฟโชว์นี่ให้ไฟ ให้ไฟเนี่ยเปิดปั๊บไฟรูปเครื่องดับปั๊บค่อยสตาร์ทได้อ่ะลองสตาร์ทครับผม โอเค ติดแล้วก็ปิดประตูเข้ามา เปิดแอร์ ระบบแอร์ครับผมเปิดเข้ามาเบอร์สองเลยโอเค อ่ะ โอเคแล้วก็รอลมนะ แล้วก็รอลมถ้าลมเต็ม เห็นไหม ไฟเบรกโน่น มันก็จะดับ ครับผมรอ รอก่อนรอก่อน อ่ะลมไปเต็มไปเอาทำความเข้าใจเกียร์เอาเกียร์ไล่เบิ้งเกียร์มี
ปั๊บหนึ่ง
เอออันนี้เกียร์ถอยตัว อาร์ นี่เกียร์ถอย เป็นเกียร์สองห้องเห็นไหม มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ตรงกลางมันเกียร์ว่างถ้าเราผลักเออถ้าเราผลักเข้าหาตัวเองเอาลองผลักดู
ต้องเหยียบคาก่อนปะ
เออเหยียบคลัตช์เข้าไปเหยียบได้ไหมถ้าลมไม่มีอย่าเพิ่งเหยียบก็ได้ไม่เป็นไรรอลมก่อนเอาผลักลองดูผลักได้ไม่เป็นไร
มันจะบ่นี่ปะ
ผลักเข้ามา
ทางไหน
ผลักเข้าหาตัวเองเออตบเข้าหาตัวเอง ตบเออเห็นไหมมันจะเป็นอีกห้องนึงนี่เห็นไหมเขาเรียกว่าห้องเกียร์ไฮ ดันขึ้นจะเป็นห้าหกเจ็ดแปดเหมือนกันอ้าวอันนี้ผลักออกนะเข้าใจตรงกันผลักออก เอออย่างนี้ห้องเกียร์ low เห็นไหมมันจะเป็นสองห้อง จะมีห้องเกียร์ high เกียร์ low โอเคเดี๋ยวรอลมแป๊บหนึ่งทำความเข้าใจเกียร์ก่อนอ้าวเกียร์ถอยนะเกียร์ถอยผลักออกให้สุดนะผลัก ผลักให้สุดแล้วก็ดันขึ้น เห็นไหมถ้าเกียร์หนึ่งก็ผลักนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหมนี่ มันจะมีแปดเกียร์นะ กระจกซ้ายขวาปรับให้เอากระจกลงก็ได้จะได้ชัดเออ กระจกลงไม่กระจกฝั่งขวาลงกระจกฝั่งซ้ายไม่ต้องลง เออจะได้ดูชัดๆนี่มุมมอง อ้าวสำหรับมือใหม่ครับไม่อีหลีไม่อีหลอเลย สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทักเข้ามาว่าผมยังสอนอยู่บ่ผมบ่ได้สอนแล้วเด้อครับบ่ค่อยมีเวลาอันนี้รถเขามาจอดอยู่บ้านครับผมพอดีแวะเขามาธุระแป๊บนึงแล้วก็จะได้ออกไป แล่นงานตามปกติแล้วครับผมบ่มีเวลาได้มาเฮ็ดคือเก่าแล้ว เนาะ แต่ว่ากะสิหาเวลาเฮ็ดคลิปมาแนะนำเรื่อยๆครับผม สำหรับพี่น้องคนใดที่ยังติดตามกันอยู่ก็ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอร่มก่อนครับผม เออกระจก สัตว์บ่ เออแตะคันเร่งแซงไหม แตะคันเร่งเพิ่มรอบให้ลมมันเต็มนะ ถ้าลมมันเต็มว่ารูปสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะดับไฟก็จะดับ ในกรณีที่รถเฮาสมบูรณ์สมประกอบเบิดไฟหน้าปัดทุกอย่างจะดับเบิด ยกเว้นไฟ เข็มขัดนิรภัยถ้าเฮาบ่คาดเข็มขัดไฟมันก็ยังโชว์อยู่ โอเคครับ มาได้เฮาจะได้ฮู้ ไฟแดงๆฝั่งขวามือน่ะเป็นไฟระบบเบรก ลมเบรกยังบ่เต็ม นะครับผม ไฟโตบนเป็นไฟเบรกมือไฟ แตะไปอีกแตะไปยักพันหรอกโอ้ยแห้งโพดเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้น
โอ้ย
เออ
เหล่งคือวันเด้อ
เออคอยแตะลงไปมันได้พันรอบลองเบิ่ง
อันใดพันสิบบ่
ขึ้นไปเออเลขสิบก็เรียกว่าเลขพัน มันจะคูณมันจะคูณหนึ่งร้อยถ้าสิบคูณร้อยก็ได้พัน เออ นี่ครับ ซ้ายขวาการหมุนพวนมาไล่กะทำความเข้าใจจังสี่หมุนซ้ายได้เอาหมุนซ้ายลองเบิ่งเออจังสี่เขาเอิ้นหมุนซ้ายเอาพอ เอาหมุนทางนั้นเขาเอิ้นหมุนขวาหมุนไป หมุนขวาครับเออจังสั่นเขาเรียกหมุนขวาเด้อ เวลาทำความเข้าใจเขาจะได้ว่าหมุนขวาหมุนซ้ายเขาจะได้เข้าใจตรงกัน นั่นน่ะ ย่ำกระจกกระเบิง เบิงซ้ายเบิงขวาดีๆครับผมอืม อันนี้มุมกระจกฝั่งซ้าย อันนั้นก็มุมกระจกฝั่งขวาเออ อ่าเดี๋ยวบอกคร่าวๆเด้อถ้าสมมติว่า หาง ถ้าเขาถอยไปถ้าหางมันไปทางซ้ายถ้าเขาอยากให้ หางมันกลับมาเขาก็หมุนซ้ายใส่ ถ้าหางไปทางขวา ถ้าอยากให้หางกลับมาตรงเขาก็หมุนขวาใส่เด้อ จำได้ดีอย่าสับสนบ่ยากหรอกครับ คอยหมุนไปมันจะมีอยู่หมุนสองทางนะหมุนซ้ายก็หมุนขวา หมุนอันนึงบ่เป็นคือคิดเขาก็หมุนกลับอีกด้านนึง รถจอดหลายเหมือนว่าไฟก็เริ่มดับแล้วไฟเบรกเริ่มปั๊บแล้วก็ทาไฟตัวแดงๆดับ
มันไปไหมล่ะ
อ่ะโอเคครับลมเต็มแล้วอ้าวเริ่มเกียร์ถอยเหยียบคลัตช์ลงไปหูจักอยู่ตัวคลัตช์อันไหนคลัตช์
ต้องเหยียบคันเร่งน้ำบ่
บ่อ่ะฮะ
เหยียบคันเร่งน้ำบ่
เดี๋ยวค่อยเหยียบคันเร่งอย่าค่อยเหยียบอ่าเหยียบเบรกไว้บัดนี้ขาหนึ่งเหยียบเบรกไว้เออเหยียบเบรกเออเกียร์ถอย ผลักไปให้สุด อีก อีก เออดันขึ้นเออ ปลดเบรกปลดเบรกปลดเบรกมือนี่ปลดเบรกมือ ปลดแล้วก็เออ โอเคปล่อย ยกขาเบรกยกขาเบรกขึ้นเลยเอาค่อยๆยกคลัตช์ค่อยๆยกคลัตช์ขึ้น
ปล่อยเบรก
ขาซ้ายค่อยๆขึ้นเออ เออค่อยๆเอานั่นแหละ ยกยกยกเท้าออกจากคลัตช์เลยอย่าไปแช่เออยกออกเลยแล้วก็หมุน ตรงไปนั่นแหละอืมใช่ไหม ตอนนี้ยังตรงอยู่ เออถอยยาวๆตรงๆไปเลยนั่นแหละ หางมันเริ่มไปซ้ายถ้าเราอยากให้หางมันคืนเราก็หมุนซ้ายใส่ ครับนั่นแหละเห็นไหมถ้าหมุนถ้าเราหมุนเยอะหางมันไปขวาแล้วก็หมุนขวาใส่เออ ยาวๆไปนะ มองกระจกซ้ายขวา ไปเรื่อยเออ ตอนนี้ตรงอืม หางมันไปขวาแล้วก็หมุนขวาใส่ให้มันคืนเออเห็นไหม ดูแล้วมันลงคลองลงป่าไหมนั่นแหละให้มันตรงๆวิธีการเลี้ยงครับผมอ่ะดูข้างหลัง นี่อ้าวถอยอันนี้ เอออันแหละการเลี้ยง ถอยหลัง อ้าวเหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ครับผมแล้วก็ค่อยแตะเบรกเอออ้าวเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง นั่นแหละดันขึ้นโอเคครับผมค่อยๆยกเบรกออกแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไป ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับผมคันเร่งไม่ต้องแตะหรอกเออ ยกยกเท้าออกเลยครับยกเท้าออกเลยอ้าว ลองหมุนซ้ายหมุนขวาเบิ้งหมุนซ้ายหางมันก็เห็นบ่หมุนซ้ายไปเออ เลี่ยงไปหมุนขวาไป เอาไปเรื่อยๆเออ
คนมองเต็ม
บีบแต่ละค่ายพ่อม
ว้า
สองเทีย
<laughs> หมุนไป อ่าหมุนขวาแล้วก็ตั้งลำให้มันตรงนะทีนี้เบิ่งเอาหางให้มันตรง ซ้ายขวามันตรงนั่นละ ค่อยๆเสร็จแล้วก็ไปจอดตรงโน้นให้คนเดินไปก่อน เออ อ่าเหยียบคลัตช์ลงเหยียบคลัตช์ลงค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกเออเออ โอ้ค่อยๆเอาปลดเกียร์ว่างไว้ก่อนโอเคดึงเบรกมือไว้ก่อนครับอย่าเหยียบคลัตช์แช่เอา ปล่อยคลัตช์เออโอเค โอเคนั่นแหละ
กี้เบาสุดแล้วใช่ไหม
เออลองดูก่อนอย่างนี้แหละเริ่มแรก การฝึกนี่ไม่ต้องเลี้ยวเยอะแค่ถอยให้ตรงเลี้ยงพวงมาลัยให้เป็นแค่นั้นจบ สำคัญเท้าอย่าไปแช่คลัตช์เหยียบเสร็จเข้าเกียร์เสร็จ อ้าวลองดูลองดูลองดูอีกเที่ยวหนึ่งตาม step เลยครับเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์อย่าเบรกไว้เหยียบคลัตช์อย่าเบรกเหยียบเหยียบคลัตช์อย่าเบรกเข้าเกียร์ เกียร์ถอยเอาดันขึ้น ไม่เข้ายกใหม่อ่าย้ำคลัตช์ใหม่ อ่าย้ำลงไป ไม่อันนี้เกียร์หนึ่งดันให้สุดเออดันขึ้นเออแล้วก็ปลดเบรกครับ เออ ปล่อยเบรกแล้วก็ค่อยๆยกคลัตช์ ค่อยๆยกคลัตช์อ่ามองกระจกซ้ายขวา ครับผมอืมนั่นแหละ มันมีอยู่สองอย่างคือหมุนซ้ายกับหมุนขวาพวงมาลัยถ้าหมุนซ้ายมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราก็หมุนขวาสามารถเล่นได้เลยหมุนดูเห็นไหมเออหมุนดู มองสำคัญมองกระจกซ้ายขวาเออมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเราก็หมุนกลับอีกด้าน นั่นแหละหมุนพวงมาลัยมีอยู่แค่สองสอง สองทาง มีซ้ายกับขวาแค่นั้นเอง เออ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราก็หมุนอีกด้านเออแต่ดูสำคัญซ้ายขวาดูเยอะๆดูบ่อยๆดูบ่อยๆครับ ตั้งลำให้มันตรงนะอย่าให้มันเบียดป่าอืมนั่นแหละ อันนี้เบสิกเกียร์ถอยกับเกียร์หนึ่งเอาให้คล่องแค่นั้นแหละเออเห็นไหมหางไปขวาแล้วก็หมุนขวาซ้ายเออเห็นไหมก็เริ่มคืนไม่ต้องไปตกใจครับ หมุนนิดเดียวมันก็ไปแล้วรถมันถอยเรื่อยๆอ่าหมุนหมุนซ้ายทีนี้หมุนซ้ายให้หางตรง โอเคเหยียบ เหยียบคลัตช์แล้วก็ค่อยๆเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ครับผมแล้วค่อยๆแตะเบรกเออเอาใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็เดินหน้า เออโอเค ปลดถอนเบรกแล้วค่อยๆยกคลัตช์เออเบาๆไม่ต้องแรงคันเร่งเราไม่ต้องไปแตะ เดินหน้าถอยหลังแค่นี้คันเร่งเราไม่ต้อง ไม่ต้องแตะเลยเออ ตั้งลำให้ตรงเลยเอาไปกลางกลางกลางเลนเออ หัดเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวา อืมเห็นไหม หมุนกลับคืนทีนี้เออ
เหมือนกลางเลย
อื เราอยากให้ล้อหน้ามันอยู่ตรงไหนให้ให้สังเกตจากขาขวาเราที่แตะคันเร่งนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละล้อหน้ามันจะอยู่ตรงขาขวามันจะคู่ขนานกับเท้าขวาเราที่แตะคันเร่งนั่นแหละเออ เลี้ยงดูเวลากะระยะความห่างเห็นไหม โอเคได้จังหวะแล้วก็ เหยียบคลัตช์ค่อยๆแตะเบรก เออเอาใกล้ใกล้นิ่งแล้วปลดปลดเกียร์เร็วๆปลดเกียร์เร็วปลดปลดเกียร์ปลดเกียร์ก่อน ปลดปุ๊บเอาเอาดึงเบรกมือไว้ก่อนเอา โอเคยกขาขึ้นเอาพักเท้าก่อนโอเค อันนี้หนึ่งรอบแล้วก็ซ้อมอย่างนี้เรื่อยๆโอเคไหม โอเคครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวก็จะซ้อมไปเรื่อยๆครับผมนี่ละเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเป็นเบสิกเริ่มต้นครับผมสำหรับมือใหม่อีหลีเพราะว่าตอนผมหัดผมก็ยังซี่แหละครับผมเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเอาจนแบบ ให้คล่องนะครับเข้าเกียร์โดยไม่ต้องมองเกียร์นั่นแหละครับเขาก็ค่อยขยับเป็นเกียร์สองเกียร์สามไปเรื่อยๆครับผมเนาะแต่ว่าซ้อมเริ่มต้นซ้อมใหม่ๆยังซี่เขากะ เริ่มจากเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังหมุนซ้ายมันอาจจะไปซ้ายคือไปขวาสิเขาก็จะได้เรียนรู้กับเหลี่ยมพวงมาลัยครับผมเนาะโอเคเนาะฝึกต่อเอาโอเคสวัสดีหน้าหน้ามันก่อนสวัสดีครับตั้งใจฝึกโอเคครับเอาอันนี้ล่ะ สวัสดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาทั้งลูกทั้งหลานครับผมจับยัดใส่รถเบิดเลยมันนี่ มันต้องเป็นครับผมโอเคครับผมไปเริ่ม ลุยต่อเกียร์ถอยตามสเต็ปเลย อย่าให้ได้บอกเออพักไปเรื่อยๆเอ๊บงัดขึ้น เออปลดเบรก ยกเท้าออกจากเบรกก่อนแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไม่ต้องแตะคันเร่งอืมนั่นแหละเอาให้คล่อง หันซ้ายหันขวาแล้วแต่เราถนัด เลี้ยวได้เลยเออ